สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ค่ะ flight PG 211นะคะ ประตู A 2A ขึ้นเครื่อง6:20
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรครับและขณะนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางโคจรมาที่จังหวัดลำปางครับ และด้านหลังเรานี่คือสถานีรถไฟนครลำปางนี่คือประตูสู่ภาคเหนือที่ผมกล่าวได้ถึงขนาดนี้อันเนื่องมาจากว่าความเจริญเดินทางตามเส้นทางรถไฟมาครับและรถไฟก็มาสุดที่จังหวัดลำปางแห่งนี้เนื่องจากว่าถัดออกไปนั้นก็จะเป็นเทือกเขาดอยขุนตาลซึ่งมีความยากลำบากมากในการที่จะทำทางรถไฟเชื่อมต่อขึ้นไปได้กว่าจะมีการทำอุโมงค์ใช้เวลายาวนานมากครับเพราะฉะนั้นการค้าขายการคมนาคมจำเป็นต้องมาหยุดอยู่ที่ลำปางแห่งนี้นั่นทำให้ลำปางแห่งนี้กลายเป็นเมืองที่มีความทันสมัยและเป็นศูนย์กลางอาณาจักรของภาคเหนือในยุคนั้นสมัยนั้นเลยทีเดียวครับแล้ววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเรื่องราวของเวียงลำปางวังอันอุดมคลังสั่งสมวัฒนธรรมล้านนาถ้ามาถึงจังหวัดลำปางพาหนะซึ่งเรารู้จักกันดีนั่นคือรถม้าและในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนั่งรถม้าท่องเวียงลำปางเชิญครับ
รถมาม่วนใจ ท่องไปเที่ยวไปลำปาง
จังหวัดลำปางเดิมมีชื่อเรียกว่าเขลางนครตั้งอยู่ในเขตภาคเหนือตอนบนเป็นจังหวัดที่มีภูมิประเทศอันอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรป่าไม้ทำให้เกิดอีกหนึ่งธุรกิจที่สำคัญขึ้นนั่นก็คือธุรกิจการค้าไม้ด้วยเหตุนี้ทำให้พ่อค้าชาวพม่าได้เข้ามาทำสัมปทานป่าไม้ซึ่งจะเห็นได้จากสถาปัตยกรรมภายในเมืองที่พ่อค้าไม้ชาวพม่าได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้และอีกหนึ่งหลักฐานของความเจริญที่ว่านั้นนั่นก็คือสถานที่แห่งนี้นั่นเองครับ
โลกสีสัน ของ
คุณผู้ชมครับวัดศรีรองเมืองครับวัดที่มีอายุเก่าแก่ยาวนานกว่า106 ปีวัดแห่งนี้สร้างโดยข้าบดีใหญ่ชาวพม่าที่เดินทางขึ้นมาทำธุรกิจสัมปทานป่าไม้ในจังหวัดลำปางสร้างขึ้นมาเพื่อขอขมารุกขเทวดาที่อยู่ตามต้นไม้นั่นเองพ่อเฒ่าอินตะเป็นผู้บริจาคที่ดิน จึงเป็นที่มาของชื่อวัดศรีรองเมือง ซึ่งเป็นนามสกุลของพ่อเฒ่าอินตานั่นเองครับ ส่วนอาคารที่นี่ก็น่าสนใจมากๆครับ มีความงดงามอ่อนช้อยในสไตล์พม่าทั้งสิ้นครับ พระประธานนี้ก็เป็นไม้แกะสลักทั้งองค์เลยทีเดียว ผมว่ามีความอ่อนช้อยในอีกลักษณะหนึ่งของพระพุทธรูป เสาที่อยู่ด้านหลังผมนี่ไม้สักเป็นแกนล้วนๆเลยทีเดียว นี่แหละครับเป็นอีกหนึ่งหลักฐานซึ่งสามารถยืนยันถึงความอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดลำปางแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
และอีกหนึ่งหลักฐานความเจริญของลำปางในอดีต ก็ไม่ได้มีแค่วัดศรีรองเมืองเท่านั้นนะครับ อย่างรถม้าที่นั่งอยู่ในขณะนี้ก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญที่สามารถบ่งบอกถึงความเจริญได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เอาเป็นว่าเราไปสัมผัสเรื่องราวของรถม้ากันดีกว่าครับว่าทำไมถึงมีความสำคัญกับจังหวัดลำปางมากถึงขนาดนี้
ถ้าจะรู้เรื่องรถม้าคนที่จะให้ความรู้เราได้ดีที่สุดอยู่ตรงนี้แล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านนายกสมาคมรถม้านครลำปาง ตอนนี้รถม้ากลายเป็นสัญลักษณ์ของลำปางไปแล้ว
ครับ
ผูกติดกันมารถม้านี่มีประวัติยาวนานประมาณไหนอะไรยังไงครับฮะ
ครับ ครับ คือปลายรัชกาลที่ 5ถึงรัชกาลที่
ครับ
6
ครับ
ทางกรุงเทพเนี่ยมีรถยนต์จากอเมริกา ความล่าช้าของรถม้าเนี่ย มันก็สู้รถยนต์ไม่ได้ รถม้าก็ทยอยออกมาตามหัวเมืองต่างๆ ในปีพ.ศ. 2459 เนี่ย
ครับ
ก็มาถึงลำปาง มีรถม้าเกือบ 300 คันช่วงนั้นครับ
โอ้โหลำปางนี่จัดว่าเป็นมหานครในยุคนั้นเลยทีเดียว
ครับลำปางนครลำปางมันเป็นประตูเปิดไปต่างประเทศคือประเทศลาวประเทศพม่าจีนนะครับ
ทันสมัยเจริญ
ก็ของต่างๆเนี่ยก็ส่งไป
ทั้งหมดเลย รถม้าก็เป็นพาหนะในการลำเลียงต่อจากรถไฟต่อไปนั่นเองและปัจจุบันรถม้าในลำปางมีอยู่ทั้งหมดกี่คันครับ
ครับ แต่นี่เหลือก็110 คันครับโดยมาก100% จะเป็นการท่องเที่ยวไป
นี่แค่สัมผัสแรกเท่านั้นนะครับกับเจ้ารถม้าลำปาง พาหนะที่มาพร้อมกับความเจริญรุ่งเรืองในอดีตของจังหวัดลำปาง ท่านนายกยังบอกว่าภายในสมาคมรถม้าแห่งนี้ ยังมีความภาคภูมิใจของชาวรถม้า แต่ก่อนจะไปสัมผัสกับความภาคภูมิใจนั้น ระหว่างนี้ผมมีเรื่องราวดีๆจากสสปน.เกี่ยวกับจังหวัดอยุธยามาฝากครับ
คุณผู้ชมครับ จากการที่รัฐบาลมอบหมายให้สสปนเสนอ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน World Expo 2020 นั้น พระนครศรีอยุธยามีความพร้อมมากน้อยเพียงใดในการเป็นเจ้าภาพงานระดับโลกแบบนี้ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ ในฐานะที่ได้รับมอบหมายจากทางรัฐบาลเนี่ยเรากำลังพยายามทำให้ทุกภาคส่วนเนี่ย มีความตื่นตัวเห็นถึงประโยชน์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยอยุธยามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานแต่มีอนาคตที่ยาวไกลในอนาคต กับแผนพัฒนาประเทศที่ได้วางไว้ เรากำลังพูดถึงรถไฟความเร็วสูงที่จะเชื่อมต่อจากส่วนเหนือก็คือทางประเทศจีนถึงสิงคโปร์แผนการสื่อสารในประเทศเนี่ย คือการที่จะต้องทำให้ทุกคนตระหนัก ว่าสิ่งที่ประเทศไทยจะได้จากการจัดงานนี้คืออะไร งานนี้จะเกิดขึ้นอีก 10 ปีข้างหน้า ผมเชื่อว่าเยาวชนที่อายุน้อยๆ จะเป็นกำลังหลักที่จะทำให้งานนี้เกิดขึ้นได้ ต่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่คณะรัฐมนตรีมีมติชัดเจน ว่าให้ทาง สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการทำงานร่วมกับกระทรวงต่างประเทศ และกระทรวงพาณิชย์ เพื่อจะรณรงค์ ประเทศที่เป็นสมาชิกของ World Expo เนี่ยมีทั้งหมด 157 ประเทศ ใครได้เสียงข้างมากใน 157 ประเทศ ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับเลือก
ผลดีด้านภาพลักษณ์การท่องเที่ยวและเศรษฐกิจจะเกิดขึ้นมากมายครับ หากประเทศของเราได้รับคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพในการจัดงาน World Expo ติดตามข้อมูลความเคลื่อนไหวและเรื่องราวดีๆของไมซ์ได้ใหม่ในเข้าใจไมซ์ครั้งต่อไปครับ
สนับสนุนการโคจรโดย ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณ โรงพยาบาลสมิติเวช ใหม่ Prius TRD Sportivo โดดเด่นทุกการเคลื่อนไหว เร้าใจทุกการขับขี่
ถิ่นเมืองลำปางลัวก่อนละก่อนเขลางหนึ่งในถิ่นล้านนา
สนับสนุนการโคจรโดย ทรีบอร์ดแบนต้องได้ทุกแห่งทั่วประเทศ 1530 รสชาติที่ลงตัวกับความหอมที่ชอบ เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้พวกเรายังพาคุณผู้ชมโคจรกันอยู่ที่สมาคมรถม้าจังหวัดลำปางครับ
อีกหนึ่งความภาคภูมิใจเลยของคนลำปางรวมไปถึงคนรถม้าด้วย
ครับ
นั่นก็คือรถม้าคันนี้นี่เองเรื่องราวยังไงน่าสนใจยังไงครับ
ก็รถม้าคันนี้ไปรับเสด็จพระเทพนะครับที่มหาวิทยาลัยเกษตร
ครับ อืม
เมื่อเดือนพฤษภาปี 2535 นะครับ
อืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นเป็นปศุสัตว์ครบ 80 ปีพอดี
แล้วใครเป็นคนขับครับ
ผมครับ
โอ้โหภูมิใจไหม
ครับภูมิใจครับหมายถึงว่าท่านก็คุยในระหว่างที่รับเสด็จนะครับ
อืม
ว่ารถม้าลำปางเป็นไงบ้างซึ่งรถม้าคันนี้มันเป็นประวัติศาสตร์ของลำปางคือซี่ล้อม้าประดิษฐ์ขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1904
1904ตอนนี้ 2,000 กว่าแล้ว
100 ปีพอดี
รถมาเพลินใจ
และนี่แหละครับรถม้าแห่งความภาคภูมิใจของชาวลำปางที่ทางสมาคมรถม้าเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีหลังจากที่เราได้สัมผัสเรื่องราวของรถม้าลำปางกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็มาเรียนรู้ศิลปะการขับรถม้ากับพี่บอยสารถีส่วนตัวของผมซึ่งพี่บอยแกก็ใจดีให้ผมขับรถม้าด้วยตัวเองเลยทีเดียวครับ
เที่ยว
อ้าวพี่บอยครับการเลือกม้าเราเลือกยังไง
ขั้นแรกก็ต้องดูอายุจะต้องอายุ 3 ปีขึ้นไป เพราะว่ากระดูกของมันอาจจะไม่ค่อยแข็งแรง
แต่ว่ากรรมวิธีการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนกับขี่ม้าปกติคือจะให้ไปทางซ้ายดึงซ้ายไปทางขวาดึงขวาหยุดคือดึงแต่ม้าตัวนี้ผมว่าน่ารักอย่างหนึ่งคุณผู้ชมถ้าจะให้ไปเร็วแล้วก็
ครับ ดึงซ้าย ดึงขวาครับ หยุดก็ดึงคู่ครับ
เท่านี้แหละครับคุณผู้ชมมันเร็วขึ้นแล้ว
ตัวปีเป็นหนุ่มเวียงนคร นครที่มีตำนาน ขยันยาเวียกยากา
โอ้โหคุณผู้ชมเท่ระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียว จะมีสักกี่คนได้มีโอกาสมาลองสัมผัสการขี่รถม้าแบบนี้ ขออนุญาตถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกสักหน่อยดีกว่า ถ่ายให้หน่อยครับอาจารย์ เป็นไงครับอาจารย์ เอาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้รับรู้หน่อย โชคดีจริงๆครับที่ใช้บริการ Wi-Fi Hotspot ทำให้สามารถแชทหรือว่าส่งอีเมลได้อย่างง่ายดายสะดวกสบายทุกที่ทุกเวลาจริงๆครับ ไปส่งไปเพื่อนๆในโลกไซเบอร์รับรู้
อยากจวนน้องมาอยู่ลำปาง เขลางนครล้านนา เตียวแอววันสลุงเงินลำกา นั่งรถมาพอเมืองเวียงละ
เดินทางต่อมาเรื่อยๆครับขณะนี้มาอยู่ที่บ้านเสานักครับ และขณะนี้ผมอยู่กับทายาทรุ่นที่ 5 ของบ้านเสานักทำไมถึงชื่อบ้านเสานักก่อนครับ
คำว่าบ้านเสานักเนี่ยหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์ท่านเป็นคนตั้งชื่อนี้เอง
เอาเหรอครับ
ก็วันหนึ่งท่านเดินลงมาข้างล่างบ้านเนี่ยค่ะนับเสาเล่นๆเฮ้ยทำไมเสามันเยอะงี้วะ 116 ต้นแล้วก็กำลังหัดอู้กำเมืองคำว่าเยอะภาษาเหนือคือนัก
ครับ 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 อ่า อ่า
ก็เลยเรียกว่าบ้านเสานัก
อ่า จริงแล้วสมัยก่อนไม่ได้ชื่อบ้านเสานัก
เป็นบ้านพ่อเลี้ยงหม่องจันโอ่งแต่เดิมเนี่ยนะคะ
อย่างงี้
คุณปู่ทวดเป็นคหบดีเชื้อสายพม่าสมัยก่อนเนี่ยท่านเป็นคนค้าไม้
ครับ ครับ
ท่านก็จะกว้างขวางรู้จักคนมากมายอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้รับการแต่งตั้งจากผู้นายเจ้านายสมัยอังกฤษเนี่ยให้เป็นหัวหน้า
อืม
สมาคมพม่าในจังหวัดลำปาง และดังนั้นท่านก็เลยจะมีบริวารมากมาย
ฮะ ครับ
ก็เชื่อไหมคะว่าเห็นอย่างเงี้ยสมัยก่อนเนี่ยช้างม้าวัวควายเลี้ยงอยู่ใต้ถุนบ้านหลังนี้
เคยมีคนมาตีราคาไหม
เขาเคยให้ราคาเป็น 7 หลัก US ดอลลาร์
โอ
8 หลักก็มี
้
มันไม่ใช่เป็นของพิมพ์ที่จะขายนะคะมันเป็นมรดกของชาวจังหวัดลำปาง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
และที่สำคัญของคนไทยด้วย
คุณผู้ชมครับ ถ้าป่าไม้ในจังหวัดลำปางไม่สมบูรณ์จริง คงยากครับ ที่เราจะเห็นการสร้างบ้านด้วยไม้สักที่ยิ่งใหญ่ถึงขนาดนี้ ก็ถือได้ว่าบ้านเสานักแห่งนี้ เป็นบ้านที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองของจังหวัดลำปางได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณนะครับ ยังคงพาคุณผู้ชมมาโคจรกันต่อที่สนามกีฬาราชมังคลากีฬาสถาน เพื่อชมการแข่งขัน Toyota Motorsport 2011 ครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกของการแข่งขันรถยนต์ระบบไฮบริดที่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
งานนี้เหล่าคนดังและเซเลบริตี้เข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะเป็นมิติใหม่ของการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ โดยการตัดสินดูที่การควบคุมความเร็ว และการประหยัดพลังงานครับ
หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าการแข่งรถเนี่ยต้องเป็นเรื่องที่เหมือนทำลายสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ยครับแต่ว่าครั้งนี้เรามาแข่งรถแบบรักโลกไปด้วยแล้วก็ได้แข่งรถด้วยครับเจ๋งเลยฮะ
การแข่งขันพิวนะครับ ได้ทั้งสนุกได้ทั้งประหยัดน้ำมันและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับ การกินน้ำมันไม่น่าเชื่อเลยว่ามัน ประหยัดมากๆนะครับ
ปิดท้ายกิจกรรมด้วยคอนเสิร์ตของ Big Ass เรียกว่าสนุกสนานกันแบบเช้าจรดเย็นเลยล่ะครับ
เราทุกคนมีส่วนร่วมในการใส่ใจสิ่งแวดล้อมได้ง่ายๆนะครับโดยการเลือกใช้ยานยนต์ประหยัดพลังงานก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการรักษาโลกนี้ไว้ได้ครับ
AJ DVD Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร AJ DVD พระเอกตัวจริง แตงโมทัวร์โทร 02 277 0000 โรงแรมทิพย์ช้างลำปาง โทร 054 226 501-6
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้ผมยังพาคุณผู้ชมนั่งรถม้าโคจรตามหาร่องรอยของเวียงลำปางวังอันอุดมคลังสั่งสมวัฒนธรรมล้านนากันต่อครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับขณะนี้ครับเรามาเดินอยู่บริเวณตลาดจีนครับด้านหลังเรานี้ครับคุณผู้ชมครับนี่คือบ้านของหม่องห้วยซินซึ่งเป็นลักษณะเรือนขนมปังขิงครับเอ๊ะโดยเรื่องราวแล้วเนี่ยคนที่เข้ามาอยู่ที่ลำปางเขาคือใครกันแน่อย่างหม่องห้วยซินก็เป็นหนึ่งในพม่าเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเดินเสาะหาเรื่องราวบนถนนสายวัฒนธรรมแต่วันนี้มีนามว่าตลาดจีนครับ
ตลาดจีนหรือกาดกองต้าเนื่องจากในบริเวณนี้อยู่ติดกับแม่น้ำวังซึ่งเป็นทำเลที่เหมาะสมกับการคมนาคมพ่อค้าไม้ชาวพม่าจึงเลือกก่อสร้างชุมชนขึ้นในบริเวณนี้เนื่องด้วยพม่าในยุคนั้นเป็นอาณานิคมของอังกฤษจึงได้รับอิทธิพลในการสร้างสถาปัตยกรรมต่างๆขึ้นต่อมามีชาวจีนเข้ามาค้าขายกันมากขึ้นพร้อมทั้งนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชุมชนจึงเรียกตลาดแห่งนี้ว่าตลาดจีนและบ้านแห่งนี้คือหลักฐานสำคัญในการเข้ามาของคนจีนในยุคนั้นครับ
อีกหนึ่งหลังครับนี่คือตึกแดงครับข้าวของเครื่องใช้ร้านขายยาดั้งเดิมอยู่ยังไงวันนี้ยังอยู่แบบนั้นเลยทีเดียวเดี๋ยวเข้าไปชมด้านในฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างเชิญครับสวัสดีครับยังขายอยู่จริงๆได้ไหมครับ แต่ความโดดเด่นข้างในขอดูหน่อยนะฮะนี่เป็นลิ้นชักยาอยู่มาพร้อมกับบ้านเลยหรือเปล่าครับ พร้อมกับบ้านบ้านนี้กี่ปีแล้วอะครับเกือบ100 ปีแล้วเนาะอันนี้ว่าเก๋ๆคุณผู้ชมส่วนหนึ่งแล้วอันนู้นผมว่าเก๋ด้วยเป็นโหล ซึ่งยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเคยชินตาพวกเรามากๆเลยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับซึ่งบ้านก็เก๋าเรื่องราวในบ้านก็เก๋านี่แหละครับอดีตร้านขายยาจีนนี่คือยุคที่รุ่งเรืองของคนจีนที่เริ่มมาเข้ามาค้าขายพูดถึงเรื่องการค้าแล้วคนจีนไม่เป็นสองรองใครอย่างเด็ดขาดครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดินจากตรอกออกมาอีกนิดเดียวก็เรามาสัมผัสกับวิวความงดงามของแม่น้ำวังได้เรียบร้อยครับแสดงให้เห็นเลยครับว่าชุมชนการค้าหรือว่าตลาดจีนนั้นอยู่เคียงคู่กับแม่น้ำวังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าจะมาสัมผัสเสียเหลือเกินครับระหว่างนี้อยากให้คุณผู้ชมได้ชมความงดงามแบบนี้มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอครับเป็นผู้ชมทางบ้านถามเข้ามาครับบอกว่าน้องคนนี้เป็นนักฟุตบอลทีมโรงเรียนเลยทีเดียวครับแต่เกิดอุบัติเหตุหกล้มระหว่างซ้อมมีอาการปวดเข่าเดินเหินไม่ค่อยถนัดเหยียดแข้งเหยียดขาก็ได้ไม่สุดอยากทราบว่าอาการแบบนี้น่ะรุนแรงไหมและจะสามารถกลับไปเล่นฟุตบอลได้เหมือนเดิมหรือเปล่าครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณจ๊อบขอบคุณมากนะครับสำหรับคำถามที่น่าสนใจอันนี้นะครับ ก็จากที่คุณจ๊อบถามมาผมก็พอจะสรุปปัญหาของน้องได้3ประการอย่างแรกที่เราต้องนึกถึงก็คืออาจจะมีการแตกหักของกระดูกอ่อนหรือการที่มีหมอนรองกระดูกนี่ฉีกขาดแล้วเข้าไปขัดขวางอยู่ในข้ออันที่2ก็คืออาจจะเกิดจากความไม่มั่นคงในข้อก็ได้ก็คือเส้นเอ็นไขว้หน้าหรือเส้นเอ็นไขว้หลังฉีกขาดแล้วก็มีการอักเสบแล้วมีเลือดออกตามมาอันสุดท้ายที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของเส้นเอ็นที่อยู่รอบๆด้านนอกของข้อนะมีการฉีกขาดอักเสบเกิดขึ้นตามมาได้ส่วนไอ้การที่เราจะรู้ได้ว่ามันมีอวัยวะอะไรที่มีการเสียหายตอนนี้มันมีสิ่งที่ตรวจได้ดีที่สุดก็คือการทำ MRI scan แก้ไขได้ไหมแก้ไขได้ฮะวิธีการแก้ไขก็คือการส่องกล้องเข้าไปในข้อในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะทำการรักษาแก้ไขฟื้นฟูได้ส่วนคำถามสุดท้ายที่บอกว่ารุนแรงไหมและจะกลับมาเล่นได้ไหมไม่ต้องห่วงครับถ้าสมมติเรารู้สาเหตุ แก้ไขที่สาเหตุ น้องจะกลับมาเล่นกีฬาได้เหมือนเดิมและอาจจะดีกว่าเดิมด้วยครับ
ขอขอบคุณที่ปรึกษาทางด้านการโคจรจากโรงพยาบาลสมิติเวชที่มีเรื่องราวดีๆมาฝากพวกเราโดยเสมอเลยทีเดียวครับและใครก็ตามที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็สามารถส่งคำถามของคุณมาตามอีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วต่อจากนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางท่องเที่ยวกันต่อกับบ้านอีกหนึ่งหลังซึ่งเรียกได้ว่ามีความทันสมัยที่สุดในยุคนั้นไปเลยครับ และนี่แหละครับคุณผู้ชมครับบ้านที่เขาว่ากันว่าเป็นบ้านที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้นสมัยนั้นนี่ครับบ้านศรีนานนท์ครับ โอ้โห เปิดปุ๊บมีเสียงรับนี่ เมื่อเข้ามาภายในบ้านศรีนานนท์ครับที่บอกว่าเป็นบ้านที่มีความทันสมัยมากๆในอดีตเนื่องจากว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านคอนกรีตเสริมเหล็กหลังแรกในจังหวัดลำปางก่อสร้างมาในปีพุทธศักราช 2462 หรือเมื่อประมาณ 92 ปีที่แล้วครับจำนวนเงินในการก่อสร้างในยุคนั้นสมัยนั้นคือ 19,569 บาทเจ้าของบ้านหลังนี้ครับเป็นบุคคลที่มั่งคั่งร่ำรวยมากๆเพราะฉะนั้นในการสร้างบ้านขึ้นมาเขาก็เลยมีความจำเป็นครับจะต้องสร้างบ้านให้ดูเด่นเป็นสง่ามากกว่าใครคุณผู้ชมดูสังเกตดูนะฮะลักษณะอย่างด้านบนปล่องหลังคาลายปูนปั้นที่เกิดขึ้นแล้วก็ซุ้มประตูทางเข้าบ้านความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือประดับกระจกสีด้านบนบานประตูด้วยอันนี้จัดได้ว่าเป็นงานโมเดิร์นแบบสุดๆเมื่อเข้ามาภายในบ้านครับเรายังสามารถสัมผัสได้ถึงกลิ่นไอความโบราณแต่ว่ามีความเก๋ในยุคในสมัยนั้นอยู่และเรื่องราวของเจ้าของบ้านเขาก็น่าสนใจเช่นเดียวกันครับท่านผู้นี้ครับเป็นพ่อค้าชาวจีนครับเป็นพ่อค้าวานิชบวกกับทำงานรับใช้แผ่นดินในขั้นแรกนั้นได้รับตำแหน่งเป็นขุนกำจรวานิชหลังจากนั้นก็ทำความดีความชอบให้กับแผ่นดินมาเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นหลวงกำจรวานิชและในปีพุทธศักราช 2462 ก็ได้รับพระราชทานนามสกุลเป็นสินานนท์ความยิ่งใหญ่ที่ผมสรรเสริญมากๆก็คือช่วยทางภาครัฐตัดถนนนำความเจริญเข้ามาสู่พื้นที่โดยรอบทั้งหมดแห่งนี้และนี่คือบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งของจังหวัดลำปางและทั้งหมดทั้งมวลที่เราสัมผัสได้นี่คือบ้านสีนานนท์บ้านที่มีความทันสมัยและไม่มีความคลายความทันสมัยลงไปได้อย่างเด็ดขาดครับ เมื่อสักครู่ครับเข้าไปในบ้านศรีนานนท์แป๊บเดียวพอออกมาบรรยากาศของถนนก็เปลี่ยนแปลงไปทันทีถ้าคุณผู้ชมมาเที่ยวนครลำปางในวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็กาดกองต้าเป็นอีกหนึ่งตลาดซึ่งไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดเขาเริ่มเปิดมาตั้งร้านรวงขายของกันแบบนี้ตั้งแต่ราวๆ4 โมงกว่าๆถึง5 โมงเป็นต้นไปแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตเดินทางไปช้อปปิ้งซื้อข้าวซื้อของในกาดกองต้ากันก่อนดีกว่าสำหรับวันนี้ขอขอบคุณสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำปางสมาคมท่องเที่ยวนครลำปางเทศบาลนครลำปางโรงแรมทิพย์ช้างลำปางบางกอกแอร์เวย์สอุปกรณ์การเดินทางจากโคลัมเบียและจี๊ปแล้วกลับมาร่วมกันโคจรกับเรื่องราวดีๆในนครลำปางได้ในสัปดาห์หน้าสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
รถมาลำปางเขลางเมืองงามน้ำใจ ยิ้มสดใส
คิดเองด้วยทำเองด้วย เมื่อบราวนี่ปะทะกับสตรอเบอรี่กินกันที่นี่นี่ใส่อะไรครับอะไรใส่อะไรครับใส่นมข้นเข้าไปอีกด้วยโอ้โหคุณผู้ชม ไอ้อย่ามีที่นี่ที่เดียวถ้ากินต้องมากินที่ลำปางครับคุณผู้ชมโอ้ยน้ำลายไหลกันทั้งซอยอร่อยเลย